สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมมากลับมาอยู่กับเกม One Piece Bounty Rush กันอีกเช่นเคยนะครับกับช่วงต้นเดือนแบบนี้นะฮะกับการกดกาชานะครับผมแน่นอนครับผมกับตัวละครใหม่ที่เข้ามาในเกม One Piece ของเรานะครับนั่นก็คือตัวของ ชิริวนะครับชิริวสายฝนกับไดมอนด์โจสนะหัวหน้าหน่วยที่3ของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะครับโอ้โห เรียกได้ว่าเท่ทั้งคู่นะฮะไม่ทำคลิปเปิดไม่ได้นะครับผมก็เลยไปจัดไอดีดองเพชรมานะครับจากพี่คนหนึ่งนะครับนั่นคือพี่คนนี้นั่นเองนะครับที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจไอดีดองเพชรนะครับราคาจับต้องได้แล้วก็ปลอดภัยนะครับผมแนะนำให้ไปติดต่อกับพี่คนนี้เอานะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งวาร์ปไว้ ใต้คลิปแล้วกันก็ลองไปหาดูครับหรือถ้าขี้เกียจกดก็ search ก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับผมการันตีนะปลอดภัยแล้วก็ราคาจับต้องได้ด้วยนะใครสนใจนะครับก็เชิญนะครับ โอเคฮะนอกเรื่องละนอกเรื่องละนะเดี๋ยวเรามาดู rate drop กันสักนิดนึงนะครับผมตั้งเป้าหมายว่าผมจะกด80สัก2ตัวนะเอาไว้เผื่อทำคลิปรีวิว2ตัวอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็แค่นั้นแหละนะครับคงจะไม่เปิดหมด 5,000 เพชรหรอกนะครับแบบเอาไว้ทำอย่างอื่นบ้างก็ดีนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวมาดู drop rate นิดนึงนะครับก็โอกาสออก4ดาวเอ้ามันการันตีเหรอ ฮะ อ๋อนี่มันบัตรการันตีนี่หว่าคุณหลอนแล้ว <laughs> ผมดูผิดตัวเดี๋ยว4ดาวมัน 7% ใช่ไหมบอดี้เฟสนะครับแหมเช่นเคยครับผมตู้เดือนของเราก็นะ4ดาวโอกาสออก 7% นะครับแล้วก็ตัวใหม่ก็จะอยู่ประมาณตัวละ 1% นะครับประมาณนี้ฮะเฮ้ยทำไมมันหมุนอย่างงี้เซิร์ฟแม่งกากจังวะ ถ่วง rate มีอะไรบ้างอ่ะมีนี่ไหมอ่ะโดฟามิงโก้ป่ะผมจะไปแอบไปกดในดีหลักเฮ้ยมีว่ะ เฮ้ย <laughs> โอเคไปเดี๋ยวเรากดกันเลยแล้วกันนะครับไม่เสียเวลานะครับคลิปนี้น่าจะกินเวลานานพอสมควรเนาะถ้าเกิดแอนิเมชันมันโง่ผมก็จะ skip เลยนะครับ โอเคอันนี้โง่ นี่ไง <laughs> เปิดมาก็อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยฮะ82ตัวนะครับผมเอาแค่82ตัวนะ แล้วก็หยุดเปิดนะครับเก็บเพชรไว้เปิดตัวอื่นเนาะ รอดูแอนิเมชันถ้าแอนิเมชันมันไม่โง่แบบนี้ผมก็จะดูก่อนนะครับรอดูก่อน ถ้าเป็นแบบนี้ผมจะรอดูเว้ยแบบเผื่อมี3 ทรง 32อะไรอย่างนี้โอเคนี่น่าจะหน้าตู้แล้วปะ น่าจะได้แล้วไหม เฮ้ยมันก็ออกง่ายดีนะ แล้วตัวมันเก่งเลยนะครับไอชิริวแห่งสายฝนเนี่ยผมบอกเลยเก่งแล้วเท่ด้วยนะ สำหรับใครที่กำลังเริ่มเล่นนะครับไปหาดีดองมาก่อนเชื่อผมไปซื้อดีดองจากพี่เขามานะครับ แล้วก็มาเริ่มเปิดเนี่ยเริ่มเล่นเริ่มจากชิริวเนี่ยผมบอกเลยว่ามันโคตรสุดยอด สีแดงโอ้โหน่าไปเข้าทีมมากเลยว่ะทีมไอดีหลักผมแม่ต้องแอบมากดละมั้งไอดีหลักนี่อย่างงี้ โอเค น่าจะหน้าตู้ครับน่าจะใช่แหละ <laughs> คิดว่า เป็นสายมาดงี้ชิริวหรือเปล่า เงาแปลกๆงี้ใช่เลยครับผมตัวแรกของเราในวันนี้ชิริวครับผมโอ้โหสุดยอด สุดยอดไปเลยเอาเบิร์นไปเนี่ยได้2ตัวป่ะโอเคไม่ลงไม่ลงขี่ได้มาแล้วครับเฮ้ยมันเท่จริงนะถึงมันจะเป็นตัวร้ายก็แต่มันเท่นะท่านผู้ชมดูดิไอ้เชี่ย โหดูเสียงผ้าเขาซะก่อน ความสามารถเนี่ยมันสามารถแบบ KO ไอ้พวกที่มันเลือดเหลือหนึ่งได้ด้วยนะมันเก่งนะครับตัวนี้เดี๋ยวรอดูคลิปรีวิวได้นะครับ อ่ะสุ่มต่อสุ่มต่อ นอกเรื่องนอกเรื่อง <coughs> สอง step ออกเลยอ่ะ ดูแอนิเมชันแป๊บเอ้ยมาอีกแล้วบานา เอ้ย ใช้สองตัวติดปะเนี่ย เฮ้ยเหลือดวงให้เกนชินบ้างโอเคมัน27นะครับอันนี้ โอเค ไม่น่ามีอะไรละอันนี้น่าจะได้ตัวสีดาว โง่ๆนะครับไม่รู้ตัวอะไรแหละ เฮ้ย ถ่ายโล่อย่าบอกนะ อ๋อโอเคผมบอกแล้วแม่ง <laughs> ถ้าได้แบบหน้าตู้2ตัวติดมันก็เกินไปกับ rate 1%นะมันไม่ใช่ผมทุกคนก็รู้ใช่ไหมโอเคครับผมแต่มันเป็นตัว legend นะโอเค ไปต่อครับโหอัพดาวรัวๆมันเป็น ID ใหม่นะจะกินเวลาคลิปซะหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ ปั๊บ ดูธงก่อนโอเคกาก skip เลย เฮ้ยได้อะไรอ่ะ <laughs> โอเคกาก <laughs> เอา ปั๊บโอ้โหบูดเดี๋ยวรอดูธงก่อน ผมว่ามันต้องมี โอเคกากตดโอ้โห มันเริ่มแล้วฮะ มันเริ่มแล้ว เริ่มแล้วสินะความเกลือเฮ้ยชิริวเปิดมาอุ้ยแย่แล้วท่านผู้ชม เฮ้ยธงทองอยู่แล้วถ้าเป็น32ผมจะไม่ skip นะน่าจะได้บ้างแหละโอเค skip เลย อุ้ยบ้านะ ไอ้เชี่ยโคตรเกลือเลย ไม่นะ82ตัวเทพมนจนผมยังไม่เห็นหน้าเลยอ่ะ โอ้โห กล่องกึ่งไม่มีเลยอ่ะ แย่ละ ไม่มีเลยอ่ะ27ด้วย skip เฮ้ย มันแต่มันจนมันสายโล่ใช่ไหม โอ้ <laughs> เฮ้ยเกลือจริงไอ้เริ่มแล้ววิผมนึกว่ามันจะได้ง่ายๆนะแบบ2ตัวผมมาให้ผมชื่นใจก่อนได้ไหม <coughs> เฮ้ยไอ้รอบนี้ไม่แน่ไม่แน่รอบนี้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 ไม่แน่ เดี๋ยวผมรอดูก่อนถ้ามันไม่32ผมก็ skip อ่ะ โอ้โหบูด เฮ้ยทำไมมันรู้เจ็บรู้สึกเจ็บวะมันตังกู <laughs> รู้สึกเจ็บจี๊ดๆอ่ะเฮ้ยผมไม่ได้เลยเลยเหรอจาก500เพชรนะ แย่แล้วแย่แล้วดำปิดปีเลยอ่ะมันธงดำอ่ะ32ไปเนี่ยเอ้ย32อยู่ทุกคนเอาละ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  ปรับ เฮ้ยแต่มันภูขาวอย่างนี้ผมก็เละดิ ใช่ปะ ยังไง ยังไงสักคน ใครสักคนที่อยู่หน้าตู้แบบ 1% น่ะ 1% น่ะ ผมยังไม่เห็นสเน็กแมนปักธงเลยเนาะ เฮ้ย เฮ้ย โดนต้มปะเนี่ยเฮ้ยผมโดนต้มเหรอเนี่ย อ้าว <laughs> แล้วผมก็อุตส่าห์รอดู เฮ้ยแย่เลย <laughs> เฮ้ยมันกากจังวะกาชามันดูโง่อย่างเงี้ยวะเนี่ยเดี๋ยวผมขอรีแป๊บนึงนะผู้ชมเดี๋ยวมันต้องรีเอ้ยเร็วๆดิหัวร้อนหัวร้อนโอ้โหหัวร้อนจริง เดี๋ยวรี ปั๊บโอเค รีสักหน่อยรีสักหน่อยมันอาจจะบั๊กไงนี่เห็นไหมมันต้องรี เห็นเปล่า <laughs> อุ้ยมันโอ้ยทำไมมันเน่าอย่างงี้วะเฮ้ยดับเบิลโจทก็ได้สักตัวหนึ่งเผื่อผมทำคลิปอ่ะ ผมพอมีเศษอยู่นะครับผมน่าจะยัดได้อยู่อ่ะ อันนี้มันน่าจะการันตีนะครับผม skip เลยมันไม่32โอ้ยเรียบร้อยดับเบิลโจทมาแล้วสวย สวยนี่แหละครับทุกคนก็ได้ดูคลิปรีวิวแน่นอนนะครับแต่ว่าก็อาจจะมาหลังจากนี้ประมาณวัน2วันนะขอเวลาผมสักหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็เท่นะครับ <coughs> บอกเลยว่า วัยรุ่นไหลกระแทกนี่เลยถูกใจสิ่งนี้เท่จัด โอเคอ่ะเราขาดอีกอย่างละ2ตัวนะครับแล้วผมก็หยุดกดเลยนะครับ เดี๋ยวกดรับบัตรดำด้วยเดี๋ยวกดรับบัตรดำด้วยอันนี้ก็น่าจะแห้งเนาะ โอเค เดี๋ยวดูด้วยว่าบัตรดำเขาให้อะไรยังไงบ้างอันนี้น่าจะเกลือนะครับก็ข้ามไป1,000 เพชร ผมจะพอไหมเนี่ย1,000 เพชรผมไม่อยากให้มันเกิน 2,500 ไม่งั้นมันเละนะเว้ยถ้าเข้ากับว่าผมเกลือมากเลยนะถ้ามันกากโอ้โห เฮ้ยหยุดทำร้ายผมสักทีลุงบัน หยุดความคิดงงๆนั้นซะ เอ้ยมาแล้วเอ้ยอันนี้แอนิเมชันแบบเมื่อกี้เลยนี่มาโอ้โหมันไม่มีกล่องอะ เดี๋ยวรอดูพวกธงก่อน มันต้อง32แล้วผมว่าถ้า32ก็ skip อยู่ดีอะ โอเค14ครับบูด เสียเวลาสัตว์เลยไม่น่าดูเลย บัตรดำมัน150ก็แสดงผมเปิดมาก็เยอะแล้วนะเนี่ย เยอะมากๆเลยอ่ะ750เพชรใช่ไหม <coughs> โอเคครับรอบนี้ก็ไม่มีกล่องอีกตามเคยไม่มีอีกตามเคยเฮ้ยเดี๋ยวรอบนี้ทอง ยังไง เอาตัวไม่ค่ารีวิวโอ้โห14ครับผมน่าจะเรียบร้อย โอเคมารับบัตรดำมา รับยังไงเอ่ย อ๋อคือมันเอาเข้ามาให้สุ่มเลยใช่ไหมโอเคแล้วก็ลุ้นเอานะครับว่าจะเป็น1ใน2ตัวนี้แน่นอนนะ ประมาณ1,800ป่ะน่าจะใช้1,800นะครับก็ skip ไปเลยเนาะโอเคได้เป็นชื่อริวนะครับเรียบร้อย70แล้ว โอเคขอ80ขอ80ทำคลิป <laughs> รีวิว ผมกลัวทุกคนเบื่อคอนเทนต์เก่าๆไงผมก็เลยแบบหาซื้อไอดีดองเพชรมาไว้แบบทำคลิปบ้างเนาะแบบตัวใหม่มาทุกผู้ชมดูผมเปิดด้วยรีวิวด้วยอะไรเงี้ยนะครับผมกลัวทุกผู้ชมเบื่อคอนเทนต์เก่าๆไงรีวิวตัวปัญญาอ่อนอะไรเงี้ยผมอาจจะโดนด่าเร็วๆนี้ <laughs> มั้ง อันนี้32 GR เดี๋ยวผมก็กดรัวๆเลยปับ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 ไปไม่ให้ตั้งตัวลุงบันไม่ได้ตั้งตัว ไปจะปั๊บตั้งตัวปะล่ะไม่เอาตัวอะไรมาให้กูก็ไม่รู้ โอ้ยตอนมันมาใหม่ผมโคตรดีใจนะถ้าสุ่มได้อย่างเงี้ยแย่ว่ะ <laughs> ชิบหายแล้ว บัตรดำน่าจะได้อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วเราก็ควรจะหยุดกดนะ ไม่งั้นมันเปลืองนะครับไม่งั้นมันเปลืองนะเพราะเรากดแล้วเราไม่ได้บัตรดำอ่ะ <coughs> อันนี้ธงดำแต่ว่ากล่องทอง นี่มันกองเกลือซะชัดโอ้สคริปต์เลยอย่างงี้เอาหูเข้าเนื้อเต็มๆ ฆ่าผมเถิด เฮ้ยทำไมผมเกลืองี้วะ หรือผมดวงดีกันไปปะนี่ผมได้มาตัวหนึ่งแล้วใช่ไหมตัวหนึ่งก็เป็นเดมอนโจตัวหนึ่งแล้วก็ไอชิริวนะเวล70กับราคาบัตรดำ1ใบ โอ้ผมรู้สึกว่ามันแย่มันต้อง72ตัวไว้ถ้าคนดวงดีอ่ะไอ้รอบนี้มาแล้วเว้ย32แล้ว32แล้วมันแดงว่ะ กดรัวๆปรับไปไม่ให้ตั้งตัว ปรับไอ้โอ้โหเห็นแล้วแวบๆเบบี้ไฟ <laughs> เฮ้ยบานาเฮ้ยผมขอไดมอนด์โจอีกตัวนึงแม่จากสเต็ปตรงเนี้ย เร็วๆผมหิวมากเลยอ่ะ <coughs> ผมยังไม่อยากรีบยัดเศษไงท่านผู้ชมผมอยากกดให้มันแบบสุดๆก่อนแบบบัตรดำหมดแล้วอะไรแบบบัตรดำมันตันแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วค่อยไปยัดเศษเอาดีกว่า สีทองทองเหมือนเดิม32ไม่32โอ้โหสีดาวก็ไม่มีด้วย rate 7% มันน่ากลัวจริงๆนะ สำหรับคนที่กดเยอะๆ rate 7%แม่งน่ากลัวมากเลยนะ ผมนึกว่าแบบจะออกดีมันไม่ได้ออกดีขึ้นนี่หว่า ตัวปกติมัน5เปอร์ใช่ป่ะโหนี่7เปอร์นี่น่ากลัวนะผมบอกเลย อย่าได้โดนลุงบันหลอกเอา <laughs> เอ้ยแย่แล้ว เหลือ 4,000 แล้วนะครับตอนนี้ผมเดินทางมา1,000 เพชรแล้วนะกดไป1,000 เพชรแล้วได้70ตัวหนึ่งตัวใหม่นะแล้วก็ไดมอนด์โจสเวล60เอ้ยรอบนี้เหมือนจะมีแววถ้าเป็น32นี่ผมน่าจะได้แล้วแหละ โอเคน่าจะตัวหนึ่งอะคิดว่าภูทองหน่อยไหม สวยครับอันนี้น่าจะได้ตัวหนึ่งแล้วครับคิดว่า ปัญหาคือตัวอะไร <coughs> ตัวอะไรเนาะจะเป็นชิริว80เลยไหมหรือจะเป็นไดมอนด์โจสเวล70คู่ดีนะ โอเคน่าจะเป็นชิริวครับน่าเรียบร้อยครับชิริว80ไปแล้วทุกคนได้ดูคลิปชิริวแน่นอนนะครับแต่ไดมอนด์โจสผมก็คงรีวิวอยู่แล้วแหละผมก็คงจะยัดเศษอะเดี๋ยวทรงแล้ว เฮ้ย70ได้ไหมจะได้แบบประหยัดเศษหน่อยอะ70ดิเพื่อน นั่นแหละเดี๋ยวบัตรดำมันหมดปุ๊บผมก็คงจะหยุดกดแล้วไปยัดเศษแล้วครับโอเคชิริว80แล้วไอ้เชี่ยตัวนี้แม่งเท่จัดเลยอะประเด็นคือมันเป็นสีแดงเนี่ยผมน่าจะเอาไปเข้าเอาไปเล่นคู่กับซาบงซาโบผมได้นะเนี่ยในไอดีหลักผมอะนะ เดี๋ยวไว้ก่อน ปุ๊บทองอีกแล้วว่ะ ต้องมาโอ้โหชิริวไม่เอาแล้วนะเกินแล้วตอนนี้ชิริวผมไม่อยากได้ผมอยากเล่นไดมอนด์โจส เป็นตัวที่ผมน่าจะสนใจกว่าไอตัวชิริวอีกนะเนี่ยเอ้ย32นี่มา แต่มันเท่ทั้งคู่อ่ะโหข้ามไม่ได้จริงนะผู้ชมแม่งความสามารถแม่งสุดยอดด้วยนะไอชิริวเนี่ยไดมอนด์โจสก็เท่ โอ้โหข้ามไม่ได้จริงๆและไดมอนด์โจสผมล่ะ ไดมอนด์ ปั๊บ เอาเพชรมาแลกเพชรเออดีไว้เฮ้ยโล่ยังไม่ใช่เว้ย โล่สวยสวย เย้ <laughs> โอเคโอเคแบบนี้ค่อยคุยกันได้ครับ70แล้วอีกตัวเดียวอีกตัวเดียวเราก็จะหยุดเปิดเลยเว้ยคุณผู้ชมไม่ต้องรอบัตรดงบัตรดำเต็มนะฮะอีกตัวเดียวไดมอนด์โจด come on baby มาเลยให้ไวโอเคครับเป็นกล่องทองธงทองอีกแล้ว เฮ้ยผมรู้สึกเฮ้ยเออถ้าเป็นอย่างนี้โอเคอยู่นะไม่เกลือมากนะครับโอ้วันนี้27น่าจะ skip ไปเลย เอ้าชิเลย <laughs> ทำไมไม่เป็นไดมอนด์โจดวะ85แล้ว เร็วเดี๋ยวจะไปปั้นต่อมันกินเวลาคลิป โอเคเฮ้ยโซโลกับโรบินคู่นี้น่าสนใจโอ้ทำไมมันเป็นกล่องไม้อะ ธงทองครับ ยังไงดีปั๊บ เป็น14น่าจะ skip เลย โล diamond อ้าว <laughs> diamond สมบูรณ์ <laughs> ไอ้เจี๊ยเอ้ย diamond สมบูรณ์นะมันไม่ใช่แล้วไม่เอาแล้วได้ <laughs> ไม่เอาแล้วไม่เอาตัวอื่นแล้ว ขอนะจะไปปั้นแล้ว <coughs> อยากลงมือปั้นสุดๆเลยตอนเนี้ย คู่เดิมเลยโอ้โหแบบเดิมผมว่าผมเจอ diamond สมบูรณ์แน่เลยเนี่ย อ๋อแต่รอบนี้ธงแดงเว้ยรอบนี้ธงแดงเดี๋ยวดู32ป่ะโอเคไม่32 skip เลยครับ วิ่งด้วยโอเค skip ลุ้นโอ้โหซันจิแต่งงาน <laughs> เหลือ 3,800 อุ้ย 1,200 แล้ว ให้ผมเหลือไว้เปิดตู้หน้าหน่อย เหลือไว้หน่อยเหลือไว้หน่อย ปับ ปึ๊บเอ้ยสวย สวย จ้าวไม่ทองเว้ยชิบหายแล้ว32ไหมเนี่ยเอ้ย32อยู่ ข้ามรัวๆข้ามรัวๆปับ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  diamond เอาชิริวอีกแล้ว90แล้วไอสัตว์เอ้ย โอ้โหชิริวไอ้เหี้ยเกินแล้วเยอะแล้ว แย่แล้วคุณผู้ชมครับ <laughs> diamond จดหนึ่งตัวที่หายไปแม่งกลายเป็น diamond สมบูรณ์เว้ยตอนเนี้ย เว้ยเท่าไหร่เลยเนี่ย90แล้วเนี่ยไอ้เชี่ยไม่ใช่แล้วเรากดได้อีก5รอบนะครับแล้วก็ผมน่าจะหยุดกดแล้วก็ไปยัดเสร็จแล้วแหละคงไม่กดต่อนะครับเก็บเพชรไว้ทำคอนเทนต์หน้าดีกว่าเนาะ เออ ครับนี่ก็เฮ้ยอันนี้ skip ได้เลยไหมโอ้โหจริงด้วยครับได้เลยครับ skip ได้เลยเพราะมันไม่ได้อะไรเลย อีก4รอบแล้วผมจะไปปั้นแล้วผมจะไปปั้นให้ผู้ชมได้ดู โอเคอย่างนี้ก็ skip ไปเลยฮะ สโมเกอร์ดีดีดีเร่งแล้วเร่งแล้วเร่งแล้วผมข้ามรัวๆแล้วอะ ให้มันบัตรดำไปฮะได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะฮะผมน่าจะพอแล้ว คิดว่าไม่น่าได้อะไรละ ก็เดี๋ยวเรายัดเศษแล้วเดี๋ยวปั้นเลยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปรีวิวของชิริวก่อนนะครับแล้วค่อยเป็นไดมอนด์โจดเนาะโอเค อีกรอบหนึ่งก็บัตรดำแล้วนะครับโอเคครับก็ผลประกอบการวันนี้ก็สำหรับผู้ชมว่าคุ้มไหมก็ลองคอมเมนต์ได้นะครับกับเท่าไหร่ประมาณ 1,800 เพชรเนาะ อันนี้ก็สายวิ่งโอเคไม่น่ามีอะไรนะครับ โอเคฮะผมก็คงจะเสร็จเหลือ 3,500 ให้ผมทำคอนเทนต์อื่นบ้างนะครับ โอเคตรงนี้ก็ลุ้นให้มันเป็นไดมอนด์โจสนะครับอ้าว เอานี่ไง รีบกดไปไหนรีบกดไปไหนโอเค Diamond Joes baby please ถ้าได้นี่คือแบบโหโคตรดีดวงโคตรดีเลยนะเนี่ย โล เย้ <laughs> โอ้คุ้มอ่ะอันนี้ผมคุ้มจริงจังนะ82ตัวได้ทำคลิปเลยอ่ะ ได้ชิริวมา90ใช่ไหมโอเคครับผมผลประกอบการวันนี้ของผมสำหรับผมคือผมโอเคนะไม่ได้ดวงดีจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้เกลือจนเกินไปนะครับยังอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างที่โอเคเลยทีเดียว ผมยังมีเพชรตุนไว้อยู่นะ นี่ เลยมีเพชรตุนนะครับมีเหลืออยู่ประมาณ 4,000 นะครับไว้ให้ผมทำคอนเทนต์หน้าแล้วกันนะครับมาเดี๋ยวเรามาลงมือปั้นตัวของชิริวกับไดมอนด์โจสกันดีกว่านะครับเริ่มจากไดมอนด์โจสเลยอยู่ใกล้ใกล้ใกล้มือสุดเวลผมยังไม่อัพเลยเดี๋ยวอัพเวลก่อนโอเคที่เหลือน่าจะยังอัพไม่ได้นะครับต้องไปเล่นก่อนโอเคน่าจะได้ประมาณนี้ก่อนนะโอ้นึกว่าจะได้ปั้นแบบสุดๆนะไหนชิริวผมหน้าตาเป็นไงโอ้โหนี่ไงโคตรเท่ โอเคนะครับประมาณนี้ฮะสำหรับคลิปสุ่มกาชานะครับก็อย่าลืมนะครับร้านดองเพชรนะครับโอ้ดวงดีๆแบบนี้ได้มาจากร้านพี่เขาแน่นอนนะครับก็ลองไปสอบถามดูได้นะครับสำหรับใครที่สนใจจะเริ่มเล่นเกมนี้แบบว่าไม่รู้จะเริ่มยังไงก็ผมแนะนำให้ไปซื้อไอดีดองเพชรจากพี่เขาก่อนนะมันราคาเรียกได้ว่ามันถูกอ่ะมันจับต้องได้นะครับแล้วเราสามารถเริ่มต้นได้แบบเลือกอ่ะเลือกได้เลยว่าเราจะเอาแบบเพชรเท่าไหร่เราจะเริ่มต้นยังไงมันวางแผนได้นะครับก็ลองดูนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปสุ่มกาชานะครับคลิปหน้าก็จะเป็นคลิปรีวิว2ตัวนี้ก็รอติดตามได้นะครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ